เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้รับตำแหน่งสำหรับอ่ามิสเตอร์ซูปราปีนี้ล่าสุดเลย
ครับ รู้สึกดีใจมากๆครับยังตื่นเต้นอยู่เลยครับผมยังตื่นเต้นรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเรามาไกลมากๆเลยครับจากวันแรกที่เราแบบเราก้าวมาประกวดอะเราไม่คิดว่าวันแรกที่เข้ามาประกวดอะผมแบบ challenge ตัวเองว่าแบบเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นแต่วันเนี้ยมันประสบความสำเร็จและถือว่าเป็นกำไรมากๆแล้วครับผมที่ได้มาประกวด
จริงๆในเวนี้เราทำการบ้านหนักแค่ไหนคะในแต่ละรอบเพราะว่าเราก็เหมือนชนะในแต่ละ challenge ด้วยถูกไหม
ใช่ครับที่จริงนอกจากตัวผมเองแล้วครับยังต้องแบบชื่นชมกันยังขอบคุณทีมหลังบ้านด้วยครับเขาทำการบ้านหนักกว่าผมเยอะมากๆเลยครับคือตั้งแต่เตรียมของเตรียมคอนเซปต์ทุกๆอย่างเลยอะให้ผมมาแสดงศักยภาพให้ได้ออกมาดีที่สุดอะครับใช่ต้องแบบ
หลังจากนี้ค่ะมีการวางแผนกับตัวเองกับเวทีนี้ยังไงบ้างคะเพราะว่าเราจะต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยถูกไหม
ใช่ อย่างแรกเลยก็คือแบบไปเรียนคอร์สเกี่ยวกับการฝึกตอบภาษาอังกฤษครับก็คือตอนนี้ก็คือเรียนมาตั้งแต่ก่อนที่เริ่มประกวดแล้วครับแต่ว่าอยากฝึกเลเวลให้มันแบบดีไปขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่สองก็คือการเตรียมหุ่นครับเพราะว่าไปยุโรปแล้วอะหุ่นไซส์ของคนฝรั่งอะมันจะต่างกับคนเอเชียผมก็เลยอยากแบบเพิ่มหุ่นให้มันแบบเป็นไซส์ที่แบบมาตรฐานมากขึ้นและดูสากลมากขึ้นครับ
ค่ะ คือก็แปลว่าต้องเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เพิ่มน้ำหนักครับเพราะว่าตอนเข้ากองน้ำหนักลงไปเกือบสามกิโลครับใช่ก็อยากจะเพิ่มอีกประมาณสักห้ากิโลให้มันดูแบบเป็นตัวหนามากกว่านี้ครับ
ค่ะ จริงๆทีมหลังบ้านได้มีการวางแผนหรือยังคะที่จะไปในเวทีโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากในเรื่องของน้ำหนักแล้วเรื่องภาษาแล้วเราจะต้องเตรียมอะไรไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีครับในเรื่องของการโชว์ในในในชุดของแบบชุดประจำชาติแล้วก็แบบเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมลุคจะเตรียมตัวยังไงก็มีการคุยกันแล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะไปคุยกับกองในการแบบวางแผน plan ทุกอย่างเลยครับผม
หลังได้มงได้มีการคุยกับโยโย่ไหมคะว่าเฮ้ยไปเวทีโลกมันต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าได้ได้คุยได้คุยในระหว่างช่วงประกวดนะครับถามเขาว่าเออเป็นยังไงไปไปไปโปแลนด์แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องมีอะไรสิ่งที่ต้องกังวลไหมถ้าเกิดแบบได้มงกุฎที่ไทยแล้วมันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนโตโยเองก็แนะนำมาพอสมควรครับแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะแบบนัดคุยแบบจริงๆจังๆว่าแบบขั้นตอนในในแต่ละอย่างอ่ะเราต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วก็แบบเอ้ยเตรียมรับมือความกดดันมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆพอหลังรับมงมันก็มาคู่กับดราม่าเนาะเกิดดราม่าเกิดขึ้นมีคนบอกว่าเราแบบยิงไม่เหมือนตัวจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นดราม่าพวกนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับ อ๋อ ก็ก็ได้ยินมาครับก็ขอบก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับที่พูดถึงผมบางทีอ่ะอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าในช่วงในช่วงที่แบบเหมือนไปเจอจริงๆอ่ะเอาจริงมันมันก็นานมาพอสมควรแล้วผมก็อาจจะแบบตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้รู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัวก็เลยแบบไม่ได้ตั้งใจว่าแบบเออจะไม่ทักหรือจะไม่อะไรถ้าเกิดอะไรที่ทำให้พี่เขาหรือว่าคนอื่นๆด้อมทุกคนไม่พอใจครับก็อยากจะขอโทษครับผมแล้วก็อยากตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนอ่ะโฟกัสที่ว่าที่ผมอ่ะเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ผมจะทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชันที่ผมทำได้เพื่อเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะไปโปแลนด์ครับ
แน่นอนว่าอยากจะบอกอะไรกับ เอฟ ซี เราบ้างเพราะว่าแรงสนับสนุนแล้วก็แรงเชียร์เราทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มที่แบบเชียร์ท็อปเยอะมากเลยค่ะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณเลยครับ ขอบคุณจากใจจริง ๆ เลยจากหนุ่มคนเนี้ยหนุ่มใต้คนนี้ที่แบบก้าวมาเนี้ยมันเกินฝันมากๆ แล้วก็มันยิ่งใหญ่มากๆ จนตอนเนี้ยครอบครัวมันแบบใหญ่มากๆเลยครับ ก็เป็นแรงผลักดันให้ผมแบบมีเขาเรียกมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะครับ เพื่อแบบพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนในคอยสนับสนุนในวันนั้นนะก็ผมอาจจะไม่สำเร็จจนถึงทุกวันนี้ก็ได้ครับผมอืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เจอ